นายสรรเพชญ บุญญามณีผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่หาเสียงพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในชุมชนอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองเขตเลือกตั้งเขตที่หนึ่งจังหวัดสงขลานี้เขตนี้นะคะเป็นหนึ่งในเก้าเขตเลือกตั้งที่เขาวิเคราะห์กันว่าเป็นเขตที่จะมีการแข่งขันแบบดุเดือดชนิดแพ้ไม่ได้เลยทีเดียว พื้นที่นี้ฐานเสียงเดิมเป็นของพรรคประชาธิปัตย์และเคยเสียเก้าอี้กับพรรคพลังประชารัฐเมื่อการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งนั้นพรรคประชาธิปัตย์ได้ส่งนายสรรเพชญ บุญญามณีลงเลือกตั้งแต่นายสรรเพชญก็แพ้กับนายวันชัยปริญญาสิริจากพรรคพลังประชารัฐ และปัจจุบันนายวันชัยได้ลาออกจากตำแหน่งสสไปดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครสงขลาค่ะ คาดว่าพื้นที่นี้จะดุเดือดเช่นกัน เพราะนายเจือราชสีห์เป็นอดีตสสจากพรรคประชาธิปัตย์และย้ายไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านมากด้วยผลงานและประสบการณ์ทางการเมือง แต่ก็ยังประมาทอีกไม่ได้ก็คืออีกท่านหนึ่งคือนายประสงค์บริรักษ์สังกัดพรรคภูมิใจไทยเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเขารูปช้างมีฐานเสียงอยู่เขตหนึ่งเช่นกันเป็นอีกเขตหนึ่งค่ะที่น่าจะสู้กันสนุกและดุเดือดนายสรรเพชญได้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าตัวเองมีความมั่นใจว่าการเลือกตั้งปีนี้จะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนอันเนื่องมาจากหลังจากที่ตัวเองได้แพ้การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นตัวเองไม่ได้หยุดการลงพื้นที่และตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่มาตลอดแต่ทำหน้าที่จิตอาสาคอยช่วยเหลือให้กับชาวบ้านทุกเรื่องที่ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ
การลงพื้นที่ก็เป็นเป็นการทำอะไรที่แบบว่า อยู่ในกิจวัตรประจำวันของผมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติที่ผมเองลงพื้นที่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมีเวลาอีกสามสิบเก้าวันนะครับลงไปย้ำเบอร์ให้กับพี่น้องประชาชนลงไปย้ำถึงความตั้งใจลงไปย้ำถึงอุดมการณ์ลงไปย้ำถึงนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นะครับบอกให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบถึงความตั้งใจนะครับที่จะมาเป็นผู้แทนเขตหนึ่งจังหวัดสงขลา
นายสรรเพชญใช้เวลาลงพื้นที่แต่ละครั้งอย่างพูดถึงนโยบายที่จะสร้างความเจริญของเขตหนึ่งจังหวัดสงขลาว่าจะให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาต่อยอดการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นซึ่งนอกจากการศึกษาและการท่องเที่ยวดีแล้วยังต้องการให้เมืองสงขลาเป็นแหล่งสถาปัตยกรรมรวมทั้งทำให้เมืองสงขลามีการคมนาคมจากหาดใหญ่มาสงขลาให้มีความสะดวกมากขึ้นรถโดยสารจะใช้ระบบแอปพลิเคชันก็จะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย
นะครับพี่น้องประชาชนกาสรรเพชญก็จะได้สรรเพชญนะครับได้ความพยายามได้คนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับได้ความมุ่งมั่นตั้งใจได้อุดมการณ์นะครับได้ความทำงานนะครับได้ความขยันขันแข็งอยู่กับพื้นที่พี่น้องประชาชนตลอดเวลาและสำคัญที่สุดคือได้ความจริงใจนะครับไม่พูดอย่างไม่ทำอย่างนะครับเหมือนกับสโลแกนที่ผมเคยให้ไว้คือคำไหนคำนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมาขอโอกาสพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมข่าว Appnews ด้วยนะคะ